XPG ครับ บริษัท X-Spring Capital จำกัดมหาชนนะครับ FC ช่อง YouTube ขอมาครับ เฮ้ย ตัวนี้ไม่คุ้นไม่คุ้นนะ ทำอะไรอะ เงินทุนหลักทรัพย์ อืม ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ XPG ครับ โอ้ รายย่อยถือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ รายใหญ่ถือเป็นบริษัทแล้วก็บุคคลก็มีครับ แต่บริษัทเยอะกว่านะ บริษัทเยอะกว่านะ อืม ยู เอ บี ก็ถือนะครับ อืม เอฟ ซี บอกว่าผมขยันก็ทำเรื่อยๆครับ ทำเรื่อยๆนะ งบการเงิน XPG หนี้น้อยเนี่ย สามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านนะ สินทรัพย์รวม สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก ล้าน กำไรกับ โอ้ มันลุ่มๆดอนๆนะ กำไร เก้า ล้านติดลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กำไร แปดสิบเอ็ด ติดลบ สิบหก ล้าน โอ้ ไม่โอเคครับ ปันผลก็เคยมีแล้วก็ไม่มีแล้วนะ แบบนี้ก็เทรดตามกราฟดีกว่าครับ ดูกราฟ XPG ครับ ราคาปัจจุบัน สี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน สองบาทสิบสอง สตางค์ ก็เป็นขาขึ้นนะครับ อืม ดูภาพรวมหน่อย โห เป็นหุ้นเข้าตลาดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ อืม ดุนะวะ สร้างดอยอยู่ สิบสอง บาทจ้า ปรับสีแป๊บ ปรับฐานเคยปรับเตี้ยสุดอยู่ สิบแปด สตังค์ครับ มีใครถือ สิบแปด สตังค์ไปขาย สิบสอง บาทบ้างไหมโอ้ย หายากอยู่นะ ลงมาปรับฐาน สี่สิบสาม สตังค์ครับ ก็ถือว่าจบรอบสวยนะครับ แต่มันก็ โอ้ย ถ้ามันหลุด สิบแปด สตังค์มันจะเหลือเท่าไหร่ใช่ไหม หลุด สิบแปด สตังค์มันก็แย่แล้วนะครับ แบบนี้เราจะตีจาก สิบสอง สตังค์ แบบนี้เราจะติด แบบนี้เราจะตีจาก สิบสอง บาทเหรอ ลงมา สี่สิบสาม สตังค์ใช่ไหม มันจะยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะหากันไม่เจอนะ เดี๋ยวเราตีจาก เดย์ ก็ได้ครับ ปรับเป็น เดย์ ดูว่ายอดไหนใกล้สุด โอ้โห ดูมันขึ้นดิ เศษสตางค์ไป ห้า บาท โอ้ สุดอะ นี่ครับ ตีจากยอดบาท หกสิบ ก็ได้นะ นี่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  บาท หกสิบ ก็ได้นะครับ อ่า pattern ดุด้วยนะ เล่นตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ อ่ะ นี่ครับ โอ้ เส้นเทนเส้นกดกับเส้น สองร้อย วันบอกราคาเดียวกันเลย คือ ตรงนี้ครับ นี่นี่นี่ ประมาณ ประมาณ หกสิบ ตังค์เป็นขาขึ้น โห ดูมันพุ่ง เก็งกำไรล้วนๆนะ อืม นะครับ เอาลืม บาท หกสิบ เนี่ยต้องตีเป็นสีแดงนะ เพราะราคาสูงสุดมันขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วนะ มันจะขึ้นต่อไหม XPG เนี่ย นี่นี่ตอนนี้ ตอนนี้ คุณดูอย่างนี้ คุณดูอย่างนี้นะ มันทำกรอบ ไซด์เวย์ให้ดู ตอน ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์และ สามบาทห้าสิบ อ่า คือถ้ามันเบรก สี่บาท ถ้ามันเบรก ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ได้เนี่ย มันพุ่งขึ้นต่อแน่นอนครับ แต่ถ้ามันหลุด สามบาทห้าสิบ เนี่ย มันไหลลงมาเส้น สองร้อย วันแน่ อืม นะครับ ประมาณนี้นะ แนวรับแรกอยู่ สี่บาทห้าสิบ อ่า สี่บาทห้าสิบ นะ แนวรับถัดมาก็ สี่บาท อ่า สี่บาทนะ สี่บาทครับ แนวต้านแรกก็จะนี่ๆนิดๆครับ อ่า อยู่ประมาณสัก ห้าบาท อ่า ผ่านได้ก็ทะลุ ห้าจุดสี่ห้า ได้นะ แต่ว่าจะดูว่าถ้าเกิด ห้าจุดสี่ห้า แล้วเนี่ยมันจะไปไหนต่อนะครับ โอ้ อืม ถ้าผ่าน ห้าสี่ห้า ได้เนี่ย โอกาสที่จะวิ่งไป แปด บาทก็มีนะ ก็มี แต่มันก็ต้องแบบว่า เคลียร์วอลุ่มก่อน อ่า เคลียร์วอลุ่มก่อนว่า เอ้ย ไอ้คืนของไว้ อะไรเงี้ยนะครับ ฉันต้องการจำนวน เพื่อจะลากต่อนะจ๊ะ อะไรประมาณเนี้ย อืม ก็ เจ็ดแปด บาทก่อนครับ ถ้าผ่าน ห้า บาทเนาะ โห ตัวเนี้ยซิ่งมาก คือผมจะไม่ค่อยเล่นแบบนี้เท่าไหร่ เทรดแบบนี้เท่าไหร่ เพราะผมทำงานขี้เกียจเฝ้านะครับ นะครับ มาอัปเดตอีกทีนึงถ้าผ่าน แปด บาทนะ ตอนนี้เอา เอารอดก่อน เอา ห้า บาท สี่สิบห้า สตางค์ให้รอดก่อนตรงนี้นะ ผ่านสะบัดขึ้นไปให้ชัวร์ก่อนนะครับ อย่าหลุดแนวรับที่คุยกันก่อนดีกว่าตอนนี้นะ นะครับ พอ pattern คุณเนี่ย Pattern N แบบ โหหางน่ากลัวจริงๆนะครับ หางน่ากลัวจริงๆนะ อืม สรุปแผน XPG ครับ แนวรับแรก สี่บาทห้าสิบ แนวรับถัดมา สี่ บาทครับ แนวรับหลังพิงฝา สามบาทห้าสิบ นะ แต่จริงๆถ้าเกิดคุณคนทุน ห้า บาทเงี้ย หลุดสัก ห้าสิบ ตังค์หนึ่งบาทอาจจะต้องยอมก่อน เพราะหุ้นตัวนี้มันมันสนุกมากในการเหวี่ยงนะครับ คุณอาจจะติดได้นะครับนะครับ แต่ถ้าผ่าน ห้า บาทกับ ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ไปเนี่ย โอกาสจะไป หกเจ็ด บาท แปด บาทนะ ก็มีสิทธิ์ครับ เพราะว่าเขาเหวี่ยงตัวแรงแล้ว คนที่ชอบแบบว่าทำกำไรในรอบการเล่นรอบหรือเก็งกำไรเงี้ย พวกนี้เขาชอบอยู่แล้วครับ พวกนี้เขาชอบอยู่แล้วนะ อืม เห็นไหม มันต้องทำลายกองนี้ให้ได้ก่อน ถูกไหม แล้วก็ขึ้นไปกองนี้เพื่อจะขึ้นไปนี่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะไปจริงๆ แล้วก็ตลาดดีๆ แบบบรรยากาศเขียวมากๆอะไรเงี้ยครับ อืม เสียงสูงทำไมนะ อืม ตอนเขียวก็กลัวแดงก็กลัวนะ อืม นะครับ ประมาณนี้ครับ XPG ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ